เมื่อยพี่น้องเมื่อย เมื่อยแห้ง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สุขุสุคน สุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆเนาะ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้อง บรรยากาศนาเขาเขียวอุ่มทุ่มอยู่พี่น้อง สิลงมายามหลี่ เอาแพมเพิร์สลูกชายลงมาพังเลยกะ ยู้ขี้งัวลงมาใส่ไฮ่นานํพี่น้อง เฮาบ่มีปุ๋ยใส่ เฮาก็ต้องใส่ขี้งัวหลายๆเนาะ สิเอาแพมเพิร์สไปพัง แล้วก็สิลงมายามหลี่พร้อมพี่น้อง ลงมายามหลี่พร้อม ฝนตกหากะเซา บ่ฮู้ว่าสิมีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ได้ เมื่อคืนนี้บ่าวไข่ก็ลงเยืองกบ ได้ประมาณ 2 โลนี่แหละพี่น้อง พุ่นแล้ว ได้ประมาณ 2 โล ได้ประมาณโลกว่าๆหรือ 2 โลพอได้พี่น้อง กบมันตัวใหญ่เนาะ โลหนึ่งมันก็บ่ได้หลายปานใด บ่าวไข่เอาอันขี้ฝุ่นลงมาใส่ น้ำเขียวปื้อเลย โอ้ย จ้องก็บ่ได้ถือพี่น้อง มัวตั้งแต่อันยู้ขี้งัว บ่าวไข่ผัดเอางัวสองโต เฮายู้ขี้งัวก็เลยบ่มีเอามือเอาจ้องโทรศัพท์แล้ว โทรศัพท์กันน้ำก็บ่ได้ โนนพายพี่น้อง โนนพายก็บ่อยากงามปานใด เพราะว่าฝนถิ่มช่วงหว่างใดนี่ เฒ่าก็บ่เกิดเนาะ น้ำเต็มพาย พี่น้องจ้า น้ำเต็มพายเลย น้ำก็เริ่มเข้าโทรศัพท์แล้วเด้อพี่น้อง จ้องก็บ่ได้เอา หอมเห็ดปวก หอมเห็ดปวกเด้อ ขยาอยู่ในแม่เนาะ หน่อไม้เฮ้ย สองแหนงสามแหนง มันมีปูมีปลาอยู่บ่พี่น้อง อันนี้ มันก็บ่เห็นมาท่อในหนาในเหนือมันเฮ้ย มีแต่ปลาซิว ท่อในหนามัน เฮ้ยเนี่ยนี่เฮ้ย เฮ้ยมันท่อในหนามันน่ะเฮ้ย
ไปซี่นะ
พี่น้อง
ได้ไปซี่นะ
โอ้ยมันได้หลายๆเอามาให้แม่ใหญ่มีเห็ดสมปลาแปรให้กิน
โอนเด้
ปลาพี่น้องเสียงดิ้นดับๆโลด เอาให้คุ
ดินกับผมเนี่ยมันมีมั้ย เหนื่อยประกอบเป็นหนึ่ง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีครับ โอ้ยใหญ่โตเหมือนคนพ่อสมนี้
ฝนบ่แห้งพี่น้องเอ้ยคันฝนแห้งก็สิได้กินอยู่เนาะ มันตกแห้งอยู่มันหักบ่ดน มาแล้วมันก็แล่นกาย
น้องนะฮะ
หลีพี่น้อง เสียงดิ้นดับๆตัวใหญ่บ่ กุ้งมีบ่เฮ้ย ตกแห้งๆนะแม่มื้อนี้ เนาะพี่น้องลงมายามหลีเนาะ ทิ่มออกทางขางมันนะเฮ้ย ปลาคอใหญ่
ไม่ใช่มันจะเป็น
หักผดใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง
กุ้งเดียว
ฮะ กุ้งกันน้อยเดียวหนึ่ง
เดี๋ยวไป
โอ้ยเจ้าคือบอนเอาเมื่อลงน้อง
บอ
พี่น้อง ผดใหม่
ปลาตัวเดียว
ในปลาตัวหนึ่ง ดีกว่าไม่ได้นะดีกว่าไม่มานะเนี่ย
คนหน้าของอะไร แห้ง
พ้นบ่แห้งพี่น้องเอ้ยคันพ้นแห้งก็สิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะ บ่ไกลเอาก้นแยงลงละบัดนี้ตะกี้บ่ได้เอาก้นแยงลง
จำปวกเนี่ย กี้น้ำมันบ่ได้แห้งแค่นี้
ไปสวนขี้งัวลงให้นะก็อยู่ขี้งัวลงมา
มา อยู่สุกลงมาตัวก็เมียอยู่แล้ว
โตและเมียนหาอยู่ลงมาหายเลยเจ็บเบิดท้องหน่อย
เฮาบ่ได้บอกให้อยู่ลงมา
โตบัดส่วนกองกันไว้อยู่ผัดบ่อยู่ลงมา ฝนแห้งจังลงมาใหม่พี่น้อง ลงมาแกะมือใหม่เนาะ พี่น้องผิดหวังอย่างแห้งในปลาขอตัวเดียว ฝนแห้งๆมันก็สิลงอยู่พี่น้องเอ้ยปลานะ ฝนบ่แห้งถ้าแม่ไปเอาผักเกษตรมาปล่อย เท่าบ่เกิดเนาะ แต่เก่าเท่าเกิดได้น้องเฮา ฝนกาลิ้นอยู่แสะๆอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ จ่องกับบริถือลงมา ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดรับชมกดติดตาม ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเฮาหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งเขากะ ผลลิ้นใส่เดือนเก้าบ่ผลลิ้นใส่ห่อข้าวสากบ่
ประดับดินเนี่ย
ห่อข้าวสากเดือน10ผู้จังห่อข้าวประดับดิน ห่อข้าวประดับดินก่อนบ่จังห่อข้าวสาก
โอ้
อีหลีบ่ไข่ อีหลีบ่ฐานทองไข่แสงอรุณ
มันบ่ได้เป็นอิหยัง ที่ห่อข้าวสากไว้
ห่อข้าวสากกะเกี่ยวเขาเลยเนาะเฮ้ย
เออ
อือฮึ สงสัยน้ำเขากล้องเลยแหละเนี่ย
มันรู้จักอิหยัง
มั่วเลย
มันใส่น้ำจนดักไปขึ้นสุดเลย
น้ำถี่ได้กลางน้ำห่างได้ห่วงเขาเจ้าว่าแม่นอะลีบ่พี่น้อง
อ่า มันสิมันตกปุ่นแล้วคือบ่กินหญ้า
มันฝนตกดินมันก็บ่อยากแล้วเฮ้ย แถวต้นคามนะงามอยู่พี่น้องแถวต้นคำหวานนะ บ่ใครสิเอาขี้งัวไป จะอยู่ขึ้นเมื่อได้อเฮ้ย เอาสิเมื่อก่อนโทรศัพท์เปียกไปเลย ยังมืดครึ้มมาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย สงสัยสิแฮง สงสัยสิแฮงฝน ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวนาแม่น้องเทน ต่อกันพี่น้อง คันนาต่อกัน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝนแฮงมาเลยโทรศัพท์ สีน้ำสิเข้าโทรศัพท์เฮา โทรศัพท์กันน้ำบ่ได้พี่น้อง กันได้แต่น้ำออก กันน้ำเข้าบ่ได้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี แล่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เมื่อย